นี่คือคลิปแรกที่ผมทำนะครับผมจะมาสอนทำไฟรัวนะครับ หรือไม่อาจจะเห็นในคลิปพี่แท็กก็ได้นะคะเห็นคลิปพี่แท็กไปแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะผมเลยอยากทำบ้างอะเผื่อใครไม่รู้ผมเลย อยากให้ดูนะเจ๋งมากเลยอะผมไปดูพี่แท็กมานะฮะซ้ำขออภัยนะ เออผมจะมาสอนทำเลยนะคะแบบรัวๆอย่างเงี้ยแล้วบูบูบูอย่างเงี้ยนะครับอืมอาจจะไม่สนุกหน่อยนะเพราะผมคืออันนี้ผมทำครั้งแรกนะครับ คืออย่างแรกวางสามอันปึ๊บปึ๊บเปิดปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บยังไงนะปึ๊บปึ๊บเอ้ยมันเป็นหนึ่งนะฮะโทษนะครับ อืมไหนอะอ๋ออ๋ออ๋อนี่นะครับวางไปปึ๊บเออไปเลยนี่นะครับปึ๊บอย่างนี้นะฮะน่าจะน่าจะอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้นะแล้วก็ไปเอ่ออย่างนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะเราวางไฟอย่างนี้เลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็วางปึ๊บอย่างนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บไม่ได้โอ้ยแป๊บนึงนะฮะเอ้ยผิดผิดโทษครับโทษปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับปึ๊บอืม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 นี้ก็ได้แต่มันอาจจะยาวหน่อยนะฮะหรือไม่ก็ดูอันเก่านะฮะอันเก่าของผมอยู่ไหนวะนี่นะฮะอย่างนี้นะฮะมันจะรัวๆเลยนะครับอ๋อใช่ใช่รู้ละทำผิดทำผิดเอ่ออย่างนี้นะฮะผมจะให้ดูนะฮะเงี้ยตึ๊ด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 อย่างนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้อันนี้คลิปแรกของผมนะครับเอ่อติชมด้วยนะครับสวัสดีครับ